ที่ดีมากค่ะ ช่วงสอบเข้ามหนึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก สอบไม่ติดมีรอบต่อไป อืม ไม่มีไม่ได้แล้วอ่ะ ของดีๆไม่มีไม่ได้แล้ว โอเค สาม สอง หนึ่ง สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับ toeihomaraya อีกแล้ว วันนี้นะคะ ก็จะมาเล่าประสบการณ์การสอบเข้ามหนึ่ง แล้วก็รีวิว ไม่ใช่ แล้วก็แนะนำหนังสือที่จะให้น้องๆที่จะสอบขึ้นมหนึ่งภายในปีหน้า ได้ไปอ่านกันนะคะ คือว่าอันเนี้ยหนังสือที่เตยเอามาเนี่ย จะเป็นอันที่เตยเนี่ยอ่านแล้ว อ่านแล้ว สอบติดแล้ว ใช่ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาเล่าประสบการณ์สอบเข้ากันเลยดีกว่า คือเตยเนี่ย เอ่อ โรงเรียนเก่าเนี่ย ประชานิเวศนะคะ ก็ได้เข้ามาสอบที่โรงเรียนมัธยมประชานิเวศ แล้วก็ เอ่อ ช่วงสอบเนี่ย โรงเรียนทางประถมเนี่ย ประชานิเวศเนี่ย จะมีโควต้ามาให้สาม สามโควต้านะคะ ให้ ให้เราเลือกเลย ถ้าเกรดเราถึงเราก็เข้าได้ เขาเรียกว่าไง คือถ้าเกรดเราถึงเราก็บอกครูว่าจะเข้าโควต้าไหน แล้วก็ไปสอบแข่งกันอีกที ซึ่งเตยเนี่ยเลือกโควต้าของ บี พี ไปนะคะ Bilingual Program แต่ว่า เอ่อ คนที่เขามาสอบกับเราอะ เอ่อ ทางโควต้าเนี่ยก็เยอะอยู่นะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าใครเก่งบ้าง ยังไงบ้าง แต่เราอะทำเต็มที่แล้ว แต่เราสอบไม่ติด เลยเตยเนี่ยเลยไปสอบที่โรงเรียนมัธยมประชานิเวศ แต่ว่าเป็นห้องทั่วไปห้องสามัญทั่วไปนะคะ กลับเป็นว่าเตยสอบติดโควต้า เอ้ย สอบติดธรรมดา ใช่ ตอนนั้นคนที่เข้าไปสอบเนี่ยมีอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบคน ซึ่งเตยเป็นหนึ่งในหนึ่งร้อยแปดสิบคนที่สอบติดอยู่อันดับที่สี่สิบสาม เกือบต้นๆเลย แล้วทีเนี้ยอยากจะเล่าว่าช่วงสอบเนี่ยมันเป็นอะไรที่แอบเครียดนิดนึง แต่ว่าไม่ ไม่ถึงขั้นเครียดแบบ เฮ้ย แบบต้องทำให้ได้นะ ไม่ได้ก็คือแบบ ไม่ได้คือไม่ได้อะไรเงี้ย คือแบบ มัน มันต้องได้อย่างเดียว อันนี้คือไม่ใช่นะ คือแบบเราแค่อ่านหนังสือ ทำโจทย์บ่อยๆ มันก็เข้าได้แล้ว ไม่ต้องไปกดดันตัวเองแบบ ฉันต้องทำได้ ฉันต้องทำได้ ฉันต้องแบบ ฉันต้องเก่ง ฉันต้องเพอร์เฟกต์ทุกอย่าง ฉันต้องติดภายในรอบเดียวต้องทำให้ได้ อย่ากดดันตัวเองนะ บอกไว้เลย ยิ่งเขาเรียกว่าไง ยิ่งกดดันมันเหมือนทำให้ตัวเองทำไม่ได้อะ เออ ใช่ไหม แล้วเตยก็ ใช่ อ่านหนังสือ เคลียร์งานของชั้นประถมศึกษา เคลียร์งานแล้วก็มาสอบ มันก็ได้แหละ ถ้าเราไม่กดดันตัวเอง แต่ว่าพอเราเข้าห้องสอบไปนี่เราลืมนะ แบบ เฮ้ย ที่อ่านมานี่มันยังไงวะ แบบจำไม่ได้อะ ใช่ไหม ทุกคนต้องเคยเป็น เอ่อ ประสบการณ์เป็นอะไรที่ดีมากค่ะ ช่วงสอบเข้ามหนึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก สอบไม่ติดมีรอบต่อไป อืม เออ ก็เดี๋ยวเรามาดูหนังสือที่เตยอ่านกันเลยนะคะ ก็อันแรกเนี่ยจะเป็นหนังสือที่เขาเรียกว่าไงอ่ะฮิตมากแบบ
ไม่มีไม่ได้แล้วอะ
ของดีๆไม่มีไม่ได้แล้ว ใช่ไหม ก็อันนี้นะคะเป็นหนังสือ ห้าวิชาติวเข้มนักเรียนมหนึ่งนะ ภายในเล่มนะคะก็จะเป็นแบบเออจะมีห้าวิชา จะมีวิชาภาษาอังกฤษ ภาษาไทย สังคมศึกษา วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ห้าวิชา วิชาแรกที่เราเปิดมาหน้า หน้านี้ก็เจอเลยก็คือเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เป็นวิชาภาษาอังกฤษ มีแบบหลากหลายตั้งแต่ คือเขาจะทบทวนแล้วก็เอาเนื้อหามหนึ่งกับปหกมารวมกัน แล้วเราก็มาอ่านอ่านแล้วก็มาทำแบบทดสอบอย่างนี้นะคะ อันนี้คือที่เตยทำไปนะ ให้ดูใกล้ๆเลย เห็นไหม ใช่ไหม ข้อสอบมันก็ออกเป็นทั่วไปนะคะ แต่อย่างว่าในข้อสอบที่เตยไปเจอของจริงอ่ะ มันไม่ได้ออกแบบนี้ค่ะ มันออกแบบง่ายกว่าในนี้ ง่ายกว่าในนี้เยอะเลย มันก็อยู่ว่าแล้วแต่โรงเรียนด้วยแหละ แล้วก็อันต่อไป เป็นหนังสือติวเข้มมหนึ่งทุกวิชา ย้ำว่าทุกวิชานะคะ มีคณิตศาสตร์ ภาษาไทย วิทยาศาสตร์ สังคม ภาษาอังกฤษ แล้วก็ศิลปะนะคะ แล้วก็สุขศึกษา ใช่ อันนี้คือเล่มนี้แนะนำแบบโคตรแนะนำเลยนะทุกคน เพราะว่าหนึ่ง ฟอนต์สวย เป็นฟอนต์แบบคล้ายๆฟอนต์ลายมืออ่ะ อืม ฟอนต์สวย หน้าปกดี เรียบเรียงเนื้อหาเข้าใจ อ่านแล้วสดใสไม่ง่วง อืม อันนี้แหละแนะนำเลย อันนี้นะคะ เล่มสีเขียวนี้ เห็นไหม มีใครเห็นไหม เล่มสีเขียวนี้นะคะ ก็มีทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบห้า หน้า แล้วก็คือเดี๋ยวจะให้ดูภายในนะคะ ภายในคือแบบ โอ้ สุดยอดอะ อ่า นี่ อย่างเช่นอันนี้ อันนี้นะคะก็จะมีหลากหลายเนื้อหาที่เขาจะแยกเป็นหมวดหมู่ให้ เวลาแบบเป็นโจทย์วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ จะเป็นแบบนี้เลย แบบมีรูป มีอะไรให้ มีนู่นนี่นั่น มี เอ่อ คำบรรยาย เอ้ย มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีการอธิบายนะคะ ใช่ คืออันเนี้ยแนะนำมากๆเลยนะ เพราะว่า ราคา ไม่ได้แพง ไม่แพงมาก เพราะว่าจริงๆหนังสือเล่มนี้เตยซื้อมาจากสถานีกลางบางซื่อนะคะ ก็ตอนนั้นที่เตยไปซื้อมันเป็นช่วงโปรอ่ะ มันเป็นงานของงานหนังสืออะค่ะ อ่า จริงๆเล่มเนี้ย สี่ร้อยแปดสิบห้า บาท แต่เตยซื้อมาในราคา สามร้อย กว่าบาท เพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นโปรที่แบบว่า สมมุติว่าซื้อหนึ่งเล่มลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อสองเล่มลด สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเตยก็ซื้อมาเล่มหนึ่งก็ได้ลดไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละมั้ง ไม่แน่ใจ แต่อ่านแล้วดีมากนะคะ คือมันมีเพื่อนไปซื้อตามที่เดอะมอลล์แล้ว ก็ลองไปตามหาซื้อที่เดอะมอลล์กันนะคะ เพราะว่า คือเนี่ยช่วงสอบเนี่ย ช่วงสอบปลายภาคด้วยนะ ที่เตยไปอ่านอ่ะ เพื่อนบอกว่า เฮ้ย มันอ่านดีมากเลยเว้ยแก อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไปซื้อมา ตาม สามารถตามหาได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ ราคาดีมาก ดีแบบเขาเรียกว่าไง คุ้มกับ คุ้มกับราคา คือเนื้อหาคุ้มกับราคามาก ตามหาซื้อกันได้ ส่วนเล่มนี้ซื้อมาจากเดอะมอลล์งามวงวานนะคะ ชั้น ชั้นที่มันเป็นชั้นหนังสืออะ หมายถึงว่าเป็นแบบ ไม่แน่ใจว่าชั้น ชั้นเท่าไหร่ แต่เป็นชั้นที่เกี่ยวกับหนังสืออะ แบบรวมพวกหนังสือร้านหนังสือใหญ่ๆที่ว่า มันจะมีหลาย มีทั้งปากกา มีทั้งหนังสือขายรวมกันอะ เตยไม่รู้นะว่าร้านไหน แต่ว่าวันนั้นไปซื้อมา ราคาก็ สามร้อยสิบห้า บาท แต่วันนั้น เอ่อ เตยไปกับญาติใช่ไหม แล้วก็ได้ใช้บัตรเครดิตรูดอะไรเงี้ย มันเลยได้ลดราคา มันอยู่ที่ว่า เรามี เอ่อ เรามีสิทธิตามโปรพอไหม ถ้าเรามีสิทธิตามโปรก็จะได้ลดราคาไป หนึ่ง หนังสือที่เราได้แนะนำไปอ่ะ ทุกคนต้องไปตามกันแล้วนะ ไม่มีไม่ได้แล้ว บอกได้คำเดียว ไม่มีไม่ได้แล้ว คือมันเป็นอะไรที่สุดยอด อ่านเข้าใจทุกอย่างดีหมด ดีแบบ โอ้โห เวอร์มาก แบบเวอร์วังอลังการ แบบงานพลุงานสร้างอะไรอย่างเงี้ยเลยอะ เพราะว่า มัน ก็อย่างนั้นแหละ อธิบายไม่ถูกอะ ใช่ค่ะ มันดีเกิน เกินคาด เออ ก็คือ ถ้าอยากจะสอบให้ติดจริงๆอะนะ เตยแนะนำว่าให้อ่านหนังสือเยอะๆ ฝึกทำโจทย์ ฝึก เขาเรียกว่าอะไรอะ ฝึกหาโจทย์ โจทย์ที่เกี่ยวกับ การที่มัน บางโจทย์อะ มันจะมีอะไรแอบแฝงอยู่ในโจทย์นะ แล้วเราไม่รู้อะ ให้ฝึกหาอย่างเงี้ยที่ดีเลย แล้วก็ ตั้งใจสอบนะคะ หวังว่าทุกคนจะสอบได้กันนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะอ่านหนังสือทำข้อสอบได้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนไปซื้อตามกันนะคะ หนังสือสองเล่มนี้ สองเล่มนี้คือแบบไม่มีไม่ได้แล้ว พูดรอบที่สามไม่มีไม่ได้แล้ว เล่มนี้นะคะ ห้าวิชาติวเข้มกับมหนึ่งทุกวิชา เอ่อ สองเล่มเนี้ยจริงๆอ่ะ พอเราสอบติดแล้วอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องทิ้งมันก็ได้นะ เพราะว่าเราสามารถอ่านไปในขณะที่เราอยู่ในชั้นนั้นได้เลย อ่า ใช่ คือมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อติวอย่างเดียว มันออกแบบมาเพื่อ มันทำมาเพื่อแบบให้เราอ่าน ต่อให้เราจะสอบได้มหนึ่ง ต่อให้เราจะขึ้นมสองแล้ว เราก็ยังกลับมาอ่านมันได้นะ เพราะว่าในเนื้อหาเนี่ยมันอาจจะมีเนื้อหาเหมือนกับในชั้นมัธยมศึกษาต่อๆไปนะคะ ก็จบเพียงแค่นี้ค่ะ สั้นไปไหมอ่ะ ไม่น่าสั้นหรอก ก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามแรกๆนะคะ ก็สามารถย้อนไปดูคลิปในสมัยแบบยังเป็นแบบเบบี้อยู่นะคะ ก็สามารถลองลองย้อนไปดูได้ เพราะว่ามันก็แอบเขินอยู่แล้วเนาะ ตัวตัวเราเองยังไม่กล้าดูเลย เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นช่วงที่แบบเด็กมากๆ ก็โอเคค่ะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นั่นแหละค่ะ อุ้ยไม่ได้ทำ YouTube ไม่ได้แบบถ่ายคลิปมานานแล้วก็จำอะไรไม่ได้แล้ว อืม ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สู้ๆนะทุกคน